อันนี้จะมาสอนการใช้งานตัว Homogenizer ของ JSR นะครับ อันดับแรกเราใส่ตัวแกนปั่น ของตัวเครื่องในการคลายน็อตด้านข้างเครื่อง แล้วก็ใส่ให้ดังคลิก ให้ ให้ตัวอย่างท่วมรูท่วมรูเข็มตรงนี้ครับตัวหัวปั่น จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านหลังตัวเครื่อง ตัวรอบคูณด้วยร้อย อาร์ พี เอ็ม ขณะนี้ก็เป็น สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที อันนี้ก็เป็นตัวปรับปุ่มหมุนปรับความเร็วรอบ ถ้าใช้งานเสร็จก็ปิด ปิดตัวเครื่อง ตัวเครื่องสามารถทำงานสูงสุดได้ สิบห้า นาที และพัก ห้า นาที เพราะตัวมอเตอร์เป็นระบบ ตัวมอเตอร์ความเร็วรอบสูง มันจะร้อน ต้องพักเครื่องทุก สิบห้า นาที อันนี้จะมาสอนการถอดหัว โฮโมของ JSR นะครับ อันดับแรกจะมีอุปกรณ์ใช้อุปกรณ์เสริม จะเป็นตัวนี้ขัดกับสลักที่อยู่ของหัวด้านใน ใส่เข้าไป แล้วใช้ตัวสแตนเลสตัวนี้ขัดระหว่างใบพัดกับแกนปั่น นี่ฮะ แล้วก็คว่ำลง หมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ เอาตัว ใบพัดออก แล้วคว่ำมือลง นะครับจะเป็นตัวแกน ถอดเอาตัวขัดใบเหมือนเดิม หมุน ทวนเข็มนาฬิกา นี่ครับ ต่อไปวิธีใส่ แล้วเอาตัวสลักมาเข้าร่อง แล้วใส่จากด้านล่างขึ้นไป แล้วก็ใส่บูทตัวขาว ใส่ด้านไหนก็ได้ครับ เขาใส่ตัวหัวปั่น หมุนเข้าไป ใส่ตัวใบพัด หมุนเข้าไป รอบสองรอบนะครับแล้วเอาตัวสแตนเลสมาขัด แล้วคว่ำมือลง แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ